สบายดีพี่น้องสบายดี มื้อนี้พ้อกับบ่าวลาวใต้เนาะบ่าวบุญทองลาวใต้คือเก่าเนาะพี่น้อง <coughs> มื้อนี้เลยเมนูตำหมักถั่วลายพี่น้องตำหมักถั่วลายบ้านเฮา แล้วก็มีทอด ซี้นหมูเนาะ ซี้นหมูหรือว่าเนื้อหมูเนาะภาษาไทยภาษาอีสานเนื้อหมู บ้านเฮาเอิ้นซี้นหมู มีบักเขือ ข้าวเหนียวคือเก่าพี่น้อง ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องขอบบุญขอบคุณเด้อผู้ที่ให้เกียรติติดตามผู้ที่เป็นกำลังใจให้ขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะพี่น้องเนาะบ่าวลาวใต้เนาะพี่น้องเอ้ย มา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  <coughs> มื้อนี้เลย ตำหมักถั่วลายของแซ่บบ้านเฮาพี่น้อง ตำถั่วลาย พี่น้อง ทอดซี้นหมูแซ่บๆ พี่น้อง ซี้นหมูนัวๆเลย เจ็บแข้วพี่น้อง ปลาปลาตองยังเจ็บแข้วอยู่ เนาะ มื้อนี้บ่ได้ผักเนาะได้แต่บักเขือมา ซี้นหมูแซ่บๆ เกือบนัวๆเลย เนาะ ของกินบ้านเฮาก็แนวนี้แหละพี่น้องเอ้ย ตำบักถั่วลาย บ่ว่าสิกินกับปิ้งกบปิ้งเขียดปิ้งปลา ปิ้งซี้นหมู แซ่บเบิดเนาะ จ้ำน้ำปลาแดกนัวๆ แซ่บเด้พี่น้องเอ้ย สุดยอดพี่น้อง ตำหมกถั่วลาย บ่เรื่องอาหารพี่น้อง ของแซ่บนี่ขึ้นกับผู้มัก ตำหมกถั่วแซ่บๆนัวปลาแดก แล้วก็ ทอดซี้นหมูนี่ นัวเข้ากันเลย มะเขือบักแข้งนี่ก็ มีหลายอยู่เนาะพี่น้องแต่ว่าเฮาก็ เอาส่ำพอกิน อาหารบ้านนาพี่น้อง ขึ้นชื่อว่าตำนี่ตำบักถั่วนี่โอ้สุดยอดเลย ตำหมากถั่วลายหมากถั่วปีเนาะ เขาชื่อหมากถั่วปี มันสิเป็นยามเกี่ยวข้าว ยามเกี่ยวข้าวกำลังแซ่บ บางคนสิว่า บ่าวโพนทองบ่าวลาวใต้ บ่เห็นกินจุเนื้อจุซี้นเนาะ ซี้นงัวซี้นควายเนาะ <coughs> บ่าวโพนทองบ่กินเนาะ บ่กินเนื้องัวเนื้อควาย ว่าบ่กินมาแต่เกิดบ่แม่นดอก เคยกินอยู่ แต่ว่าบ่ได้กินมานี่ 5-6 ปีแล้ว เนาะ โอ้ย พี่น้อง อย่าลืมเด้อพี่น้อง กินข้าวแล้วค่อยๆ กินเด้อ น้ำเดี๋ยวมันสิสะบัด โอ้ย คลิปนี้ก็สิมีประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอบบุญขอบคุณเด้อ ผู้ให้เกียรติติดตามเป็นกำลังใจให้มาตลอด ขอบบุญขอบคุณขอบใจหลายๆ มื้อนี้บ่าวบุญทองก็มี บ่าวบุญทอง บ่าวลาวใต้ก็มีตำหมากถั่ว ทอดซี้นหมู มาสู่พี่สู่น้องกินเนาะพี่น้อง กินบ่สุภาพแนวใดก็ขออนุญาตบาดคำพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็สิมีประมาณนี้เนาะ สิได้ขอตัวลาลงเนาะ คลิปหน้ามีหยังก็ฝากติดตามเด้อพี่น้อง ว่าบ่าวลาวใต้สิมีหยังมาสู่พี่สู่น้องกิน สำหรับคลิปนี้สิขอตัวลาไปก่อน สบายดี